นี่ครับลองดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามนี่เป็นหอหญิงใช่ไหม เราก็ต้องอยู่ตรงข้ามหอหญิงเนาะเพื่อความร่าเริง สวัสดีครับฟูเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็คนที่รู้จักฟูส่วนใหญ่นะก็จะถามว่าฟูเนี่ยพักอยู่หอไหนหรือว่าพักอยู่ที่ไหนนะครับฟูก็เรียนปีหนึ่ง บี บี เอ อยู่ที่มอนี่แหละฮะแล้วก็ส่วนใหญ่นะก็ใช้ชีวิตอยู่ละแวกเนี้ยครับในย่านมอเนี่ยก็จะมีหอพักให้เราเลือกมากมายเลยนะแล้วแต่บุคคลว่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนหรือว่าใช้ชีวิตยังไงนะฮะส่วนสำหรับฟูเองเนี่ยฟูจะเลือกหอพักที่มีความสะดวกสบายหอพักมีห้องกว้างมีลิฟต์ราคาถูกค่าไฟถูกมี Wi-Fi ด้วยนะ Wi-Fi แรงเนี่ยยิ่งชอบเลยเออช่วงนี้เนี่ยก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เล่นเกมนี่ก็คือ Wi-Fi สำคัญมากเออมี security แล้วก็ที่สำคัญเลยนะสัญญาต้องต่ำหรือว่าถ้าเกิดว่าฟูไม่ชอบหรือว่าชอบยังไงเนี่ยก็คือให้เลือกด้วย แล้วก็หอพักที่ฟูเลือกนะตอนนี้ฟูก็เลือกได้แล้วหอพักที่ฟูเลือกก็คือพฤกษาแมนชั่นครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฟูจะพาไปดูหอพักฟูนะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับแล้วก็นี่คือห้องของฟูนะฮะ อ่าในห้องเนี่ยเขาจะให้เตียงมาสองเตียงขนาดสามฟุตนะเตียงสองเตียงเนี่ยสามารถที่จะลากมาชิดติดกันได้แล้วก็มีโต๊ะด้วยนะครับหัวเตียงอ่ะแล้วก็มีมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์วันไหนถ้าร้อนมากๆก็ใช้แอร์ได้เลย แล้วก็เก้าอี้มีสองตัวนะครับโต๊ะเรียนหนังสือ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สองตู้นี่เลย นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตู้เย็นด้วยนะครับเผื่อใครจะซื้ออะไรมาทานเนาะอย่างหนึ่งทีวีแต่ว่าทีวีนี่ก็คือเช่าจากทางหอพักได้เลยนะเพราะว่าฟูเลือกที่จะเช่าเหมือนกันเผื่อบางครั้งเบื่อๆก็เปิดทีวีดูได้เลยครับ ส่วนต่อไปนะครับเรามาดูในห้องน้ำกันนะว่ามีอะไรบ้างนี่อันนี้คือที่แขวนผ้านะครับไว้เวลาแขวนผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระจกก๊อกน้ำแล้วก็มีที่แขวนผ้าอีกทีหนึ่งเป็นแขวนพวกผ้าขนหนูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ดีมากเพราะว่าดึกๆเวลาเรากลับมาจากไปเที่ยวหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็ หนาวๆใช่ไหมเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้าครับผมไว้แขวนผ้าขนหนูโอเคแล้วก็ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูระเบียงกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญที่ฟูว่าฟูถูกใจมากเลยนี่เป็นหอพักชายนะเราก็ต้องหาความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หาบรรยากาศที่มันดีๆนี่ครับลองดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามนี่เป็นหอหญิงใช่ไหม เราก็ต้องอยู่ตรงข้ามหอหญิงเนาะเพื่อความร่าเริงของเราในบางครั้ง สวัสดีครับ <laughs> ยังไม่มีใครอยู่ นี่นะครับหน้าระเบียงเราก็จะมีซิงค์น้ำซิงค์น้ำอย่างนี้ให้เลยนะครับเนี่ย ล้างมือได้เลย นี่ครับ แล้วก็จะมีราวตากผ้าใหญ่ให้นะครับผมไว้เวลาตากผ้า นี่ด้วยสามารถอยู่ได้หมดเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวฟูจะพามาดูนะครับว่าหอพฤกษาของคุณเนี่ยด้านล่างเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่า <laughs> การที่เราอยู่หอเราก็ไม่ได้อยากที่จะเดินขึ้นบันไดใช่ไหมสำหรับใครที่อยู่ชั้นสูงๆนี่ก็จะเหนื่อยเป็นพิเศษเลยแต่ที่นี่เขาคำนึงโดยการที่ให้ลิฟต์มาเลยฮะนี่มีลิฟต์ตัวหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังคำนึงถึง social distancing แล้วก็เรื่องปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับโดยการที่ใช้ Magic Fund เนี่ย กดลิฟต์ได้เลย แล้วก็ทิ้งตรงนี้เลยเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับมาดูภายในลิฟต์กัน ภายในลิฟต์เนี่ยนี่ ที่นี่เขาจะมีลูกศรให้นะครับเพื่อไว้อ่าเพื่อไว้บอกว่าตรงไหนควรยืนตรงไหนไม่ควรยืนนะ social distancing ฝั่งนี้นะฮะก็จะมีตู้ซักผ้า สามเครื่อง ไม่ต้องแย่งกันเลยเวลาซักผ้าซักได้เต็มที่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำนะครับ ของที่หอนี้เลยเวลาใครขัดไม่มีน้ำดื่มหรือว่าไงก็ลงมากดได้ เหมือนเมื่อกี้ที่เราให้เห็นตัวอย่างที่ใช้จริงได้เลยครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่มี security อะไรบ้าง นี่เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือนะฮะก็คือว่าเราเอาลายนิ้วมือตั้งปุ๊บแล้วก็เข้าไปได้เลย แล้วก็นี่มันจะเป็นบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่ครับลงนี่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้จะเป็นที่จอดรถรถยนต์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์เหมือนกัน นี่ครับแล้วก็ด้านหลังตรงนั้นจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ นี่บรรยากาศก็จะเป็นที่จอดรถยนต์ของที่นี่นะดีมากเพราะว่ามีมากกว่าร้อยคันเลยสามารถเข้ามาจอดได้ โอเคอ่านี่จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับจะมีตรงนี้แล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังเลยแล้วก็อีกที่หนึ่งของมอเตอร์ไซค์จะอยู่ตรงนั้น ชั้นสอง ส่วนฝั่งนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็คือว่าในอนาคตเนี่ยตรงนี้นะเขาจะสร้างเป็นฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำด้วยเหมาะกับคนที่อยากออกกำลังกายหรือว่าแช่น้ำสบายๆ อ่านะครับแล้วก็นี้ครับมองไปทางนี้นะเราจะเห็นนี่มีป้อมยามด้วยที่นี่เขาป้อมยามมียามอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนด้านหลังป้อมยามนี่ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์แล้วก็ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ครับผมนี่ลองเดินไปดูใกล้ๆ นี่ครับมอเตอร์ไซค์ลงมาเร็ว โอเคครับส่วนด้านหลังนี้จะเป็นร้านกาแฟ นี่ครับลอง แล้วก็นี่ครับมาดูร้านกาแฟกัน ไป เข้ามาเลยครับ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ น่านั่งสบายมาก มีแอร์ด้วย ลองพาเดินดูรอบๆครับ อ้าว นี่หุ่นนี้เลยครับเอกลักษณ์ของที่นี่ สู้ได้ไหมครับ <laughs> พาไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวหุ่นนี้จะหลอกเกินละ นี่นะครับหุ่นนี้จะมีสองตัวนะครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งข้ามถนนก่อน โอเคนี่เราสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีตู้เซเว่น อ่ะแปลกตาละสิปกติจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเลยแต่นี่จะเป็นตู้ของเซเว่นอีเลฟเว่นอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง ในตู้เนี่ย เวลาใครอยู่ดึกๆนะไม่รู้ว่า เหมือนกับบางคนเนี่ยมาที่นี่มาอยู่ที่นี่มาอยู่หอไม่ได้มีรถไม่ได้มีอะไรเดินลงมาซื้อของทีแล้วก็มีตู้ไมโครเวฟ แล้วก็สามารถทานได้เลย รวดเร็วทันใจมากนี่นะฮะแล้วก็ตู้ถัดไปจะเป็นพวกนมดัชมิลอะไรอย่างนี้นะครับ ไว้ดื่มได้เลยเลือกดื่มกันครับแล้วก็ฝั่งนี้เดินมาอีกนิดนึง เราจะเห็นว่าเป็นทางเข้า ของหอครับ ถัดมาจากทางเข้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าส่วนด้านหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่าเดินมากันเลยแล้วก็ส่วนแรกที่เราเจอตรงนี้อ่าตรงนี้ครับนี่จะเป็นสำนักงานนะครับส่วนเวลาใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากติดต่อเรื่องอะไรนี่ก็สามารถมาที่สำนักงานได้เลย ตรงนี้จะเป็นโมเดลของหอพักนะครับ ตอนนี้เราอ่ะอยู่ตรงนี้ก็คือหอพักรวมเฟสสองอันนี้จะเป็นหอพักรวมเฟสหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหอหญิง ส่วนนี้จะเป็นหอพักชายที่ฟูอยู่ ครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงที่ฟูว่าสำคัญมากเลยนะครับสำหรับเด็กยุคใหม่ก็คือเราชอบสั่งของออนไลน์ใช่ไหมฟูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบสั่งของออนไลน์มากๆแล้วก็ให้เขามาส่งโดยที่เราไม่ต้องออกไปซื้อเองสบายมากๆที่นี่เขามีระบบระบบหนึ่งคือระบบรับพัสดุออนไลน์ซึ่งมันจะสะดวกกับเราอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าทำยังไง นี่ตรงนี้ก่อนทางเข้านะครับก็จะมี เจลล้างมือให้ด้วยเพื่อความสะอาดเนาะ เข้ามาเลยครับ โอเค อ่าเข้ามาถึงเราก็จะเจอ iPad เครื่องหนึ่ง iPad เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ รับของให้ดูเลยว่าเป็นยังไง นี่นะครับ กดเลขห้องเลย โอเคนี่นะครับแล้วก็เราเช็คชื่อแล้วก็ดูลักษณะพัสดุด้วยนะว่าเป็นกล่องหรือเป็นซองเหมือนอันนี้ก็จะของผู้เป็นกล่องนะเดี๋ยวไปหาของกัน นะครับเปิดสิ ไม่ใช่ อ่ะนี่ครับเจอละ นะครับ นี่ครับ เมื่อได้พัสดุมาแล้วนะเราก็มาดูของเรานี่นะครับเช็ค แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าเข้าไป เปลี่ยนสถานะ นี่ครับแล้วก็กดบันทึกได้เลย ครับแล้วก็นี่จะเป็นโดยรวมของหอพฤกษาแมนชั่นนะครับที่ฟุกพาเดินดูเมื่อกี้ครับถ้าใครสนใจหอพฤกษาแมนชั่นนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อที่เพจพฤกษาแมนชั่นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย